สวัสดีค่ะ พบกับหญิงอีกแล้วนะคะ สวัสดีจากออสเตรเลียนะคะ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ วันไปวันวัน <laughs> วันเริ่ม วันแรกของสัปดาห์นะคะ เริ่มทำงานนั่นเองเนาะ ก็เราไปทำงานกันนะคะวันนี้ ก็เดี๋ยวหญิงให้ดู ให้ดูว่าอันนี้อ่าที่ที่หญิงอยู่จะอยู่อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เวส ก็คือทางเวสภาษาไทยคืออะไรอะ เวสของอ่าของของเมืองของเมลเบิร์นนะคะ ก็คือจะอยู่ทางกันดารนิดนึง <laughs> ก็จะไกลจากตัวเมืองประมาณอ่าขับรถประมาณถ้าถ้ารถไม่ไม่ติดแบบว่า ก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที ยี่สิบห้า นาทีก็ก็ถึงนะคะ ก็ เป็นเช้าวันจันทร์ที่เนาะก็ถือว่าโอเคนะคะ อากาศก็ครึ้มๆ มีแดดแค่ไม่กี่วันเราก็หายแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเส้นทางที่หญิงจะไปทำงานนะคะ ก็ประมาณไหนนะคะ นานๆทีจะได้ <laughs> จะได้ออก ออกนอกบ้านนะคะ ออกแบบว่ามาไกลถึงตัวเมืองนะคะ ก็ไปค่ะ วันนี้ไปทำงานกันเนาะ Good morning driver is คนขับรถนะคะ แท็กซี่
Uber.
<laughs> my
Uber.
my personal taxi
Uber.
<laughs> Uber he say Uber <laughs> Uber นะคะ Uber ไปส่งที่ทำงานแล้วก็ต้องไปรับ <laughs> อันนี้เราก็จะขึ้นเป็นทางด่วนนะคะ ทางด่วนของของที่นี่ It's called highway or freeway
Freeway.
Freeway เป็น freeway นะคะ ของของอ่าอันนี้เป็นเส้นทางหลัก ที่จะไปอีก น่าจะไปแบบว่าอีกเมืองนึงอันนี้เรามุ่งหน้าเข้าสู่ในเมืองนะคะกำลังจะข้ามแม่น้ำกำลังจะข้ามสะพานนะคะ อันนี้เป็นสะพานเวสเกต ที่ จากทาง ถ้า suburb จากทาง west ก็คือต้องข้ามสะพานนี้เพื่อที่จะเข้าในเมือง เวลาที่หญิงถ่ายตอนนี้เป็นเวลา แปดโมงครึ่งนะคะ อันนี้ก็คือ เมืองเมลเบิร์นนะ Stay this side. เมืองก็จะอยู่ ฝั่งนี้นะคะ แม่น้ำนี้ก็คือเอ่อยาล่า yeah ยาล่า River this one yeah อันนี้คือยาล่า
Yarra.
River นะคะ นั่นก็คือเมือง ในเมืองนะคะ ที่หญิงทำงานก็จะอยู่ด้านล่าง ตรงนั้น ออฟฟิศที่หญิงทำงานนะคะ ก็จะลายตานิดนึงเนาะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นทะเลนะคะ ก็จะเป็นอีก ฝั่งหนึ่ง ของตัวเมือง เห็นไกลๆนู่นก็จะเป็นอู่เรือนะคะ ที่จะไปอีกเมืองหนึ่ง หรือว่าถ้าเทียบเรือที่พวกเรือขนส่งพวกเรือนี่ ถึงแล้วนะคะ อันนี้หญิงก็ทำงานอยู่ตรงนี้ เข้าไปตรงนี้นะคะ ฝั่งตรงนู้น สวัสดีตอนเช้า Morning Melbourne คิดถึงบรรยากาศในเมืองนะคะ ก็ ชแวบ โอเคก็ หญิงถึงที่ทำงานแล้วนะคะทุกคน เอาเป็นว่าคลิปนี้หญิงขอจบแค่นี้ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หญิงด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายนะคะ คนขับรถ <laughs> ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายนะคะ